มันก็นอนบ่หลับหันแหล้วเนาะสี่ละดอนผู้เฒ่าเนาะ
ไม่หยัง
มันหลับจักว่าเป็นยังไงนอนหลับไปจักหน่อยก็เสดิร์ดเสดิร์ดสนิเฒ่า
เป็นหยังเท่า
ฝันว่าไฟไหม้เฮือนเมื่อคืนนี่
ฮะ
โอ้ย
ฝันว่าไฟไหม้บ้าน
แมน
อุ้ยข่าวดีตัวละแม่
ข้าวดีอีหยังดอน
เพื่อนว่าไฟไหม้บ้านเนี่ยพี่น้องจะมายาม
เออ
อีหลี
นั่นแม่นคักบอกฝันข่อยอ่ะ
พี่น้องสู้บ่ละ
บ่สู
เออเออเออ
โอ้โอ้โอ้
คนหลังนี่มีเฮือนอยู่บ่
เนี่ยหลังนี้บ่มีคน
เอา ไปอยู่ใส่สั
เอาไปทั่วเนาะ
เป็นผู้ใดมากวนกูจะสักอุ้ย
เฮ้ยจะมาแต่งตัวอย่างเนาะเอี่ยดอน
โอ้จะไปเที่ยวชายหาด
เฮ้ยเป็นอูฐติ
บ่
ไม่ยังสัน
ทะเลน้ำโอ้
ติ
ไปหยังมาแต่เช้าแต่เช้าแท้
โอ้ยพาลูกกำนันมาหาพ่อกับแม่มันอยู่ใส่
เฮ้ย ลูกกำนันมา
เออ
อย่าเฝ้าขึ้นเฮียนกูเด้อกูบอกพ่อบอกแม่กูก่อน
แต่คือสิตื่นโพดแต่
แม่พ่อ
หยังดอน
พี่น้องเจ้ามายามอีหลี
พี่น้องเฮาอีหลี
ตั้งไหนบัดนี้
คนนี้มาทุเรียนเอาโลด
หวยมาสู่เดียนปะนาเท่า
อ้าว ตาผง กับยายเพชร
อย่ามาหมักมาเลยบัดนี้
บ่แม่นคนอื่นคนไก่ดอก เป็นคนคุณเคยรู้จักกันดีตัว เอ๊ มื่อนี้อยู่พร้อมเพียงเฮียงนา อ้าว แล้วสาวมาลีกับมาไล่ไปใส่ล่ะ
มาลีมาไล่เพิ่นเฮ็ดกับเขาอยู่ในครัวพุ่นน่ะ
แสดงว่ามาลีกับมาไล่อยู่
อยู่เจ้าค่ะ
สาวมึงอยู่เว้ย ตาผง ยายเพชร
ค่ะ
พวกเจ้าคงจะรู้ดี ว่าการที่ผมกับน้องมาในมื้อนี้ ต้องการอีหยังกัน
ยายกับพ่อหูอยู่ดอกเจ้าค่ะแต่ว่าเมื่อนี้นั่นเฮือนซ่านบ้านซองมันยังบ่ได้มีจักบาทเด้ค่ะคุณมานาเจ้าค่ะขอผัดขอนัดไปอีกจักเดือนก่อนได้บ่เจ้าค่ะ
ขอผัดขอนัดอีกแล้ว
แมนเจ้าค่ะ
โอ้ยูเมนบอกว่าเดี๋ยวนี้มันลวงมันเลยมาจากเดือนจากปีแล้ว ขอผัดไปอีกเดือนนาจังสิมีให้ มื้อนี้เจ้าบ่มีให้ข่อย แล้วเดือนนาเจ้าสิไปหาใส่ไม่ข่อยยาย
เดือนหน้านี่รับรองว่าได้แน่นอนเจ้าค่ะ
เอามาใส่
เพราะว่าบักกิตีลูกชายกำลังไปเหตุงานอยู่
บักกิตติลูกไส้ผู้เดียวของเจ้าบักบ่ได้เรียนหนังสือเนี่ยได้ไปเหตุงาน
แมนเจ้าค่ะ
มันไปเหตุงานหยัง
เก็บหมากไหม
บอกไม่ครับ
ฮะ เก็บหมากไม่
เจ้ามากไม่กับหัวขวน
เก็บหมากใหม่
เก็บหมากไม่ตั้งแต่มื้อนี้จนว่าหอดมือมันตาย เจ้าก็คิดว่ามันจะมีปัญญาหาเงินมาใส่หนี้แทนเจ้าหรือ
มันกะสิบ่พ่อได้อยู่บ่ค่ะคุณมนาเจ้าค่ะตากับยายนี่ก็ไปยืมมาแค่15,000เท่านี้ค่ะ
โอ้
ได้แล้วครับ
กะว่าแค่แท้
เงิน15,000เป็นเงินที่พวกเจ้าหมอบเจ้าข้านไปยืมเงินน้ำพอข่อย เขียนซื้อเจ้าของบ่ออกแปะโป้ไว้เป็นหลักฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เงิน15,000จากมื้อนั้นจนมาถึงมื้อนี้รวมแล้วทั้งต้นทั้งดอกเป็นจำนวนเงิน
400,000 บาท
400,000 บาท
พอเงี้ยผมคือเขาอ่อน
400,000เอาอันนี้มันหลายโพดนี่มันดอกเลือดเกิน
บ่ต้องตกใจบ่ต้องตกใจ
มันเป็นไปบ่ได้
อ้าว
ยืมมา15,000ดอก400,000ถ้าอยากได้พุ่น ไปฟ้องเอายุสารหมาพุ่นไป
เฮ้ย
อ้าว
ว้าวแบบนี้มันก็แสดงว่าหาเรื่องโกงกูตัวนี้
ว่าแบบหมาต้น
แบงค์ อะตอมจับมันไว้
หัวข่อยเบ้า
ไปเว้ย
จับมันไว้เดี๋ยวนี้
หัวข่อยเบ้าเลย
โอ้ยเบาหยอกซื่อๆครับ
นี่คง
ครับพี่
มึงสั่งสอนบักตาผงเอาให้มันหมูต่อหน้าต่อตากูเบิ่งกันนะ
จัดให้พี่
จัดการมันเดี๋ยวนี้
คุณมนัสครับผมเบาหยอกซื่อๆครับ
โอ้เถอะค่ะคุณมนัส
ว้าวแบบนี้มันบ่มีให้
ว่าบ่คิดเนี่ย
บ่มีให้ว้าวบ่กินมึงต้องเจอ
เอามัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะคุณนิคมไปคุณนิคม อ๋อ นี่ พวกคุณกล้าดีจังไหนมาทำไรพ่อกับแม่ของฉันแบบนี้ฮะ
เออ
เจ็บไรพอเท่านี้
นึกว่าแม่นไผ
ใจดำ
เออ
ที่แท้กับน้องมะลิคนสวยนี่เอง
ผู้สาวมันผู้สาวมัน
นี่ ตะพงยายเพชร หนี้สินทุกบาททุกสตังค์ เขาของเครื่องใส่ทุกสิ่งทุกอย่าง ผมมาเอาก็ได้
อ้าวแล้วมึงเสียวหยัง
บอกคุณนิคม
ไว้พี่นิคม เจ้าบ่เห็นติ ของดียืนอยู่ต้นนาแล้วแม่
<laughs> หมายความว่ามึงเสียวลูกสาวเขาขัดดอก
แม่นแล้ว
จัดการ
หยุดเดี๋ยวนี้นะคุณนิคม
ครับ
นี่คุณคิดว่าคุณเป็นลูกกำนันน่ะสิพูดจาอย่างกันให้ติ
ครับผม
ฟังฉันเอาไว้เลยนะ
ฟังครับ
ฉันน่ะว่าเป็นหาดสมัยโบราณที่คุณสิเอาไปคัดดอกจังไหนก็ได้ แต่สิพูดจาหมาแบบนี้แล้วก็ออกจากบ้านของฉันไปเลยออกไป
ใจเย็นมาลี
โอ้ยน้องมาลีจ๋า มักความรุนแรงแบบเนี้ยชอบซาดิสแบบเนี้ยมักแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
ไปออกไปนะคุณนิคม
คือบ่บอกพี่นิคมว่ะพี่นิคมจะได้จัดให้
คุณนิคม
เอา
อันนี้
ไปออกไป
เอา
มา
<laughs> ไป
โอ้
ไปฉันเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ไงนี่ก็มีลูกไงปะนี่ต้นนี่ไหม
นี่มันเป็นเพียงการสั่งสอนเท่านั้น กูบอกแล้วบักนี่อย่ารอให้มันขึ้นความต้องการทางเพศมันสูง
<laughs>
นี่ละนี่ละ ดาวทวิตเตอร์เมืองนครราชสีมา <laughs> นี่เป็นการสั่งสอนของพวกยืมเงินคนละบ่มีปัญญาใส่เว้ย
จื้อไว้
เออมึงมีปัญหา อุ้ย
แนมหนาแนมหนาใส่ผาสลงใส่เกือบสุนชุงมหาสิแตกเนี่ย
คุณมนัส ถึงพวกฉันสิเป็นหนี้ คุณก็บ่มีสิทธิ์สิมาเห็นแบบนี้ กฎหมายบ้านเมืองคุ้มครองก็มีไปดอกว่าที่พาไปแจ้งความ
ไปแจ้งความ
สิไปแกล้งควม เซินเลย กูเซิร์นมึงไปสามโรงผักเลยไปฮอดสูงเนินไปฮอดจักรลาดกูก็จะกลู่คือกันมาไอ้นาไหนมันสิกล้ามาเอาผิดคนจังกู
ไปเลยฮอดเถิงสางพุ่น
กูสิบอกให้ ประเทศนี้กฎหมายมันบกคุ้มครองคนจนดอกเด้อ
สักมือหนึ่งพวกสูต้องได้รับกรรม ได้รับกรรม
รับกรรมรับกรรมรับกรรม รับกรรม รับกรรม รับกรรม
เฉยคางเลย
ไก่สิตายอยู่แล้วมึงยังมาปากเก่งอีกบ่เหรอ บักตาผง มึงเงยข้อขึ้นมาเบิ่งเดี๋ยวนี้ คันกูมารอบต่อไปคันแกบ่มีเงินให้ฉันละก็
จะทำยังไงเนี่ย
กูจะเอาเมียมันนี่แหละเฮ็ดเมียกูไว้
แกเองก็จะเอานี่
ไว้รสนิยมฉันนี่ชอบคนแก่ เมียเก่าฉันอยู่บ้านน้องไผ่นี่เกิดก้อนแม่กูบนเด็กกูสิบอกใคร
ชอบแกก็ไม่บอกนี่เด้นี่แกจะเปียใส่ห้านแล้วนี่
อีอันนี้มันแก่อยู่
ทำไม
แต่มันแก่แบบไม่มีคุณภาพ
โอ้ย
แกก็แก่แบบทุก
แต่เล็กตนแต่
ทุกกูก็มีหีนี่
อ่ะ หีก็หีทุกละอีปอบ
ปานมึงอูจัก
หีหมองเด็ก
อีปอบมึงเอ้ย มันกันเท่าคือความเขาบ้านละ
ไม่ยังอ่ะ
หนามึงมาสั่นกูว่ามันดากสร้างความเหี่ยวอ่ะ
ใช่หน้ากากที่ถอด
มึงสิมึงก็กู
ห่วย
มึงจะไม่เก่งกับกูเด้อกูเลียอดมันนี่กูเฮ็ดไปทั่วที่กูอ่ะ
เอาเอ็ดเนี่ยบอย กูยันคนสักให้ตัวเดียว หันกูว่าแกล้งแท้กูว่าขามจังหวัดมาซีจังหวัดฮอดโคราชดอก
โอ้เก่งคักเก่งคักเก่งคัก
บ่ว่าแล้ว
โอ้ เบ้ายังจะสีก้นคว่ำกูบ่ยานกูจักเม็ด
บ่ว่าจะก้นความเด้อก้นมึงกูกะสีได้คือมึงสิเอา
หอมโอ้ย มึงยัง ให้กูเลียอดเลียทนกูมึงหลายศูนย์มากกูเฮ็ดไปทั่วที่กู
เอาอดมาได้มึงสิยากยังคาบกูสิคาบกูจากตรงนี้เข้าไปในเมืองโคราชนู่น
คาบแม่มึงติกูบ่แม่นหมา
เนาะ
หมาก็คาบกูจังคาบได้อ่ะ ห่วย
กูว่าถึกแล้วติ อะตอม มา มึงชอบบอกกระเทยแก่ๆแบบมัน ถอดเสียถอดผ้ามันออก
หยุด
ถอดเลย
โอ๊ย
อ้าวมึงจะอ้าว
เดี๋ยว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 
มันหลุดมือตกใส่เวทีเนี่ยมันก็ยากอีกนี่ไอ้ห่า
โอ้ยบักฮารอจะซื้อเดากับว่าเป็น เอา เดี๋ยว เดี๋ยว มึงกับฟังกูเว่าเนี่ย
มันปัวบ่ขึ้นเนี่ยมันตกนั่นน่ะ
จะมาใกล้กูหลายกูบ่มากูไส้
อ้าว บ่มักกูไส้มึงเป็นกระเทยหาพอมึงติ
เอา การเรียนพ่อหน้าหมอกูโตมุ่งความได้บ่อย ห่วย เป็นกระเทยมันก็เป็นหยัง ดีก็มึงจ้อบกูไส้เอากันน่ะ กูมาพี่ดอกพี่น้องกูหลาย
ผู้ใส่เอากันเพิ่นก็ไม่ได้เป็นกระถ้อยคือมึงอีดอน
เอาเขาเป็นหยังสันผู้ชายเอากันอ่ะ
เป็นเกย์
มึงอย่าเบ้าเด้อกูหมายปากไม่ได้ผู้สาวกูหั่งมาหลายมื้อนี่
แล้วจะไผสิมาแล้วกูไม่ได้สนใจแล้วมึงเก่าผู้ชายยี่หลีแหมกูสาบานเนี่ยโอ๊ย
วิผู้ใดไปเบิ่งแมงเด้อเฮ็ดไปตัวทีบเขา
โอ้หมายถึงว่ามึงคิดว่าผู้ชายเอาผัวนี่มีแต่หมอลำ มึงเบิ่งเด้อพี่น้องโคราชนี่ 50% นี่มีแต่ผู้ชายเอาผัวล้วนๆเลยขอเสียงเนี่ย มึงสิออกบ้านหนองพวงน้อยนี่ได้บ่มึงว่า
เอาก็เป็นหยังกูไม่ได้ว่าพี่น้องโคราชกูว่าให้มึงไหม
มันว่าให้เองนะบอย
กูก็บ่ได้ว่าหยังมันดอกเพราะว่ากูก็เป็นอีหลี
อะ